ฮ่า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  คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ชื่อไปถึงนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดาวบ้านฟ้าแล้วก็ต่อต่อนะคะ อืม นะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับรายการคุยกันประจำวันนะคะ รายการดีๆมีสาระนะคะ และพร้อมกับความบันเทิงต่อ ความบันเทิงอะ เรื่องของความบันเทิง แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะเอาจริงๆอ่านะคะ ก็ จะมีแต่สาระน่ารู้นะคะ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะบอกว่า วันนี้ตรงกับวันที่ อ่า เจ็ด สักครู่นะคะ ลืมวันที่ซะได้ วันนี้ที่เจ็ดนะคะ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันพฤหัสนะ เป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส ที่เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ อืม นะคะ ใน วันนี้ก็จะมาในเรื่องของ การออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยนะ นะคะ แต่ก่อนจะบอกแต่ก่อนจะนำสาระน่ารู้ เอ่อ มันแค่สื่อสาระน่ารู้นะคะ ขอแจ้งทุกคน นะคะ วันที่สิบ สิบสี่ สิบห้า เป็นวันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงปีนี้อยากให้ อ่าเราเราอยากจะอาจจะไม่ได้ไม่ได้จัดรายการนะ อาจจะขอเป็นคลิปพิเศษนะคะ ถอนสาระน่ารู้ก็แล้วกันนะคะ คลิปพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่อยากจะอวยพร รายการคุยกันประจำวันนะคะ ก็สามารถส่ง มาได้นะคะสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆทางตาตาสามารถส่ง คลิปวิดีโอมาได้มาได้ทางหลังบ้านนะคะ ส่วนเพื่อนๆ ที่ฟังจากบ้านดังบ้านฟ้ามีมีแพลตฟอร์มอื่นอยู่แล้ว ก็ สามารถส่งไปได้ตามสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวนะคะ บ้านเขียว นะคะ ใครที่อยากจะร่วมสนุกในรายการ อยากจะ มาอวยพรวันลอยกระทงนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ ทั้งแพลตฟอร์มอื่นแล้วก็บ้านเขียวนะ นะคะส่วนพี่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ ติดตามทางตาตาและอยากส่ง เอออยากส่งคลิปเรื่องเรื่องสนุกอะ อยากส่งคลิปเรื่องสนุกอยากอยากส่งคลิปมาละมาดำเนินรายการนะ มาเริ่มสนุกกันนะคะ ก็ ส่งมาได้ที่หลังบ้าน นะคะ ส่งมาส่งคลิปวิดีโอมาได้ทางหลังบ้านนะนะคะ คลิปที่เพื่อนๆส่งมานะคะ จะนำไปขึ้น ในรายการคุยกันประจำวัน คลิปพิเศษวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ใครที่สนใจก็ เอ่อ อย่าลืมส่ง เอ่อคลิป กันมาได้นะสำหรับใครที่ติดตามรายการอยู่นะนะคะ ทั้งทั้งสามช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นตาตาบ้านด่างบ้านฟ้านะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปไปฟังสาระน่ารู้กันดีกว่า นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองค่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สาระความรู้และเปิดความเข้าใจ
หก วิธีบรรเทาปวดกล้ามเนื้อที่คนรักการออกกำลังกายต้องรู้ไว้ กล้ามเนื้อจะเติบโตและแข็งแรงขึ้นได้เมื่อต้องรับแรงที่ทำให้เส้นใยกล้ามเนื้อฉีกขาด ทำให้ของเหลวไหลเข้าไปในบริเวณที่เสียหายแล้วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเซลล์กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงขึ้น แต่ในระหว่างที่สาวๆต้องออกกำลังกายเพื่อให้เกิดขั้นตอนนี้อย่างสมบูรณ์ ย่อมต้องเสี่ยงต่ออาการปวดกล้ามน้ำเฮืองออกกำลังกายหรือภาวะดอมส์แต่คงอยู่หลังออกกำลังกาย สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วหายไปเองถือเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อกำลังปรับตัวให้เข้ากับกิจวัตรการออกกำลังกาย แต่เชื่อว่าคงไม่มีใครชอบ เพราะอาการปวดเหล่านี้รบกวนชีวิตประจำวันได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงขอแนะนำหกวิธีบรรเทาปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย ช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ดีตามนี้เลยหกวิธีบรรเทาปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย หนึ่ง วอร์มอัพก่อนเสมอ ทุกครั้งก่อนที่คุณจะออกกำลังกายเรื่องสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาด คือ การวอร์มอัพร่างกายก่อนออกกำลังกายจริงใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อเป็นการช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แนะนำให้เป็นการทำแอโรบิกแบบง่ายและเบาๆหรือการวิ่งเหยาะและการเดินเร็ว เพื่อทำให้กล้ามเนื้อเกิดความอบอุ่นจะช่วยลดอาการบาดเจ็บหลังการออกกำลังกาย และเป็นการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง นวดและใช้ยาทาบริเวณที่ปวด หลังการออกกำลังกายแล้วเริ่มรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตึงแนะนำให้ใช้เป็นการบีบนวดด้วยตัวคุณเอง โดยเป็นการบีบในส่วนที่รู้สึกตึงและมีอาการปวดเพื่อกระตุ้นให้เลือดเกิดการไหลเวียน และเป็นการผลักดันให้ของเหลวที่ค้างๆอยู่ในบริเวณนั้นได้กระจายออกไป จะทำให้การฟื้นตัวในบริเวณนั้นเร็วขึ้นแนะนำให้ใช้ยาทาในส่วนที่มีอาการปวดมากเป็นพิเศษ ซึ่งความเย็นจากยาจะทำให้อาการเจ็บลงและกล้ามเนื้อจะฟื้นฟูเร็วขึ้น สาม ขยับเบาๆเพิ่มการไหลเวียนเลือด รู้หรือไม่ว่าการวิจัยยืนยันว่าการทำกิจกรรมทางกายเบาๆเช่นการเดินการขยับตัวการออกกำลังกายไม่หนัก สามารถช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้จริง และยังช่วยกำจัดของเสียกับสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกล้ามเนื้อลงได้ดีอีกด้วย สี่ ผ่อนคลายด้วยการ มัม โฟมโรลเลอร์ การใช้โฟมโรลเลอร์จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังกล้ามเนื้อได้ด้วยการใช้วิธีกดทับ การกลิ้งอุปกรณ์ตัวช่วยนี้อย่างช้าๆบนจุดที่มีอาการตึงจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายลง และเร่งกระบวนการรักษากับการฟื้นฟูหลังการออกกำลังกายแนะนำให้ใช้เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนยืดกล้ามเนื้อ เนื่องจากการผ่อนคลายร่างกายจะช่วยให้ร่างกายยืดหยุ่นได้ดีกว่าเดิม ห้า ดื่มน้ำเพื่อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ อ่ะ ถ้าร่างกายขาดน้ำจะทำให้การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อในร่างกายช้าลงไปด้วยจึงควรดื่มน้ำทุก สิบห้าถึงสามสิบ นาที ระหว่างออกกำลังกายซึ่งการไม่ดื่มน้ำจะทำให้กล้ามเนื้อปวดเมื่อยมากขึ้น และทำให้ระยะเวลาการฟื้นตัวนานขึ้นไปด้วยจึงอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอในระหว่างออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายให้สมดุลที่สุด หก กินอาหารช่วยซ่อมแซมร่างกาย ร่างกายจำเป็นต้องได้รับโปรตีนเพื่อซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อรวมถึงคาร์โบไฮเดรตจะช่วยเติมพลังงานสำหรับการออกกำลังกายครั้งต่อไปนอกจากนี้การบริโภคไขมันดียังจำเป็นกับข้อต่อดังนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรับประทานอาหารทั้งก่อนและหลังการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม โดยอาหารหลังการออกกำลังกายที่แนะนำว่าควรทานคือควินัว ผัก อกไก่หรือขนมปังโฮลวีตและแอปเปิล อาการปวดเมื่อยกกล้ามเนื้อเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยเมื่อเริ่มออกกำลังกาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายจะปรับตัวและกล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้นทำให้รู้สึกไม่สบายน้อยลงการใช้ทั้งหกวิธีข้างต้นที่แนะนำสาวๆไว้ควรทำเสมอจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ห้า วิธีออกกำลังกายง่ายๆเผาผลาญได้ไวลดน้ำหนักอย่างเห็นผลจริง ห้า วิธีการออกกำลังกายที่ช่วยลดไขมันเลวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะก็กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการคุยกันประจำวันนะคะ เพื่อนๆคะ เอ่อเดี๋ยว ใครที่ สนใจอยากจะเริ่มอวยพรวันลอยกระทง นะคะ เอ่อก็สามารถ ที่พี่ในตาตานะคะสามารถ ส่งมาทาง พักหลังบ้านได้นะคะ คลิปวิดีโออวยพรนะคะที่เพื่อนๆส่งกันมานะคะก็จะนำไป ออกในช่วงรายการคุยกันประจำวันคลิปพิเศษในวันลอยกระทงเนื่องในวันลอยกระทงนะคะ หมดเขตวันที่ สิบห้านะคะ เอ่อเพื่อนๆคนไหนที่ เอ่ออยากจะร่วมสนุกในรายการก็สามารถส่งคลิปได้ ทางหลังบ้านได้เลยนะคะ เริ่มแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบสี่ สิบห้า นะคะหลังจากนี้ไปนะคะคลิปก็จะเอ่อ ถูกอัพขึ้น สามช่องทางในช่วงของ ในช่วงของรายการคุยกันประจำวันนะคะเวลา เวลาเอ่อไม่ไม่ขอไม่ขอแจ้งเวลาที่แน่ชัดนะนะคะ ถ้าพร้อมช่วงไหนก็ออกวันนั้นนะคะแล้วก็จะเขียนโจทย์หัวข้อไว้ว่ารายการคุยกันประจำวันคลิปพิเศษ นะคะ หรือถ้าใครที่อัพคลิปเป็นนะคะ ก็ สามารถอัพคลิปได้นะคะ มันจะมีช่องให้เราเอ่ยถึงอยู่ นะคะ หลังจากที่อัพคลิปเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราอัพคลิปแล้วนะคะให้เขียน แฮชแท็กคุยกันประจำวันด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนแฮชแท็กคุยกันประจำวันด้วยนะคะ เผื่อว่าตักจะได้เห็นนะนะคะแล้วก็ จะได้เก็บคลิปไว้นั้นไว้นะคะและเอาไป เอาไปรวมนะคะ คลิปเหล่านี้ที่เพื่อนๆส่งมานะคะ จะนำไปออกในช่วงคลิปพิเศษของรายการคุยกันประจำวัน ในช่วงของวันลอยกระทงนะนะคะ เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ฟังจากช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้า นะคะก็สามารถ ใครมีแพลตฟอร์มไหนๆก็สามารถส่ง อวยพร วันลอยกระทงนะคะร่วมสนุกในวันลอยกระทงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวนะคะบ้าน บ้านเอ่อแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ที่สามารถส่งไฟล์ได้นะคะแล้วใครที่ อยากร่วมสนุกก็สามารถที่จะส่งเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ยกเว้นพี่ๆในเพื่อนๆพี่ๆในติ๊กในในตตานะคะที่ส่งบนคลิปวิดีโอได้ คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆส่งมาก็จะ นำไปแปลงเป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปรวมให้ครบคลิปแล้วก็ คลิปพวกนี้ก็ จะนำไปออกในช่วงของ รายการคุยกันประจำวันคลิปพิเศษ นะคะ ของวันลอยกระทงนะนะคะ ก็ ยังไงก็ ถ้าสนใจอยากร่วมสนุกก็ เชิญนะคะเชิญ ส่งคลิป ผ่านทางหลังบ้านได้นะคะ คลิปเหล่านี้นะคะก็จะนำไปออกในช่วงของเอ่อคลิปพิเศษนะคะ เพราะช่วงวันลอยกระทงที่ ตั๊กจะจับรายการ นะคะ เป็น เอ่อ ตั๊กก็จะไม่นำสาระน่ารู้ขึ้นนะคะ ตั๊กจะนำคำอวยพรที่เพื่อนๆ ส่งมานะคะ นำไปขึ้นแทนนะคะ ถือเป็นการฉลอง หนึ่งปีของการจับรายการด้วยนะคะ ตั้งแต่รายการคุยกันวันละนิดยันรายการคุยกันประจำวันนะ นะคะ โอเคค่ะวันนี้ ก็จองคนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะคะแต่เชื่อว่าน่าจะ มาจัดทุกวันอยู่แล้วแต่ช่วงไหนที่ เรายังไม่ได้จัดทุกวันนะคะก็ หรือเราไม่สะดวกหรือว่าตักไม่สะดวกจับ นะคะ นะคะช่วงเช้า ตอนที่อยู่บ้านกับ ตอนที่อยู่อยู่ที่ระอยู่อยู่นอก สถานที่นะคะ ตักก็จะใช้ เอ ไอ ในการ จับรายการแทนนะนะคะหวังว่าคงไม่ว่ากันนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ